สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านจ้า มาพ้อกับทิพย์อีกแล้วจ้ากับแซบนัว_ครัวอีนางทิพย์ค่ะมื้อนี้พาพี่น้องกินข้าวคือเก่าจ้ะพี่น้องเฮ็ดอันลาบสุกไว้ให้อ้ายมื้อนี้อ้ายมากินนำก็เลยงัดออกมากินนำกันจ้ะกับที่เด็ดเพิ่นขาดบ่ได้อีหลี
ไข่ต้มหรือต้มไข่
<laughs> ต้มไข่
ไข่ต้ม
เอ้า
เขื่อน
<laughs> คือกันคือกันแล้วก็
ใส่แล้วบ่น้ำปลานี่
บ่ยังทันได้ใส่
เอามามา
ผักมาเป็นสวนคือเก่าจ้ะพี่น้องใส่น้ำปลา
อืม
เบิ่งเด้อมันมีวิธีการสักนำเด้เขาว่า สักทั้งขวางนี่มันสิขม
สักจึก
ข้าวเหนียว
ต้องสักทางจั่งซี้
ฮ้อน
สักทางร่องมันสิขม
ข้าวเหนียว
อ่อนแห้ง
อืมอืม
มาห้อยตากไว้ให้ข้อยแหน่
นี่พริกพริกเผาที่ไปกินก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานนี่เหลือมากินกันนี่แซ่บๆอู้ฮ้อน
จัวจวดจวดจัว
อืม เล่นเองเลย
ข้าสักตะไคร้เว้ยวันรับอายเว้ย
สมาธิบ่มีเลย สักไข่อยู่
เอาเมื่อวานเจไปใส่มาเจ
หืม
เจ๊ไปเสริมสวย
เจไปเสริมสวยเมื่อวานนี่สดกันยังได้จังมาว่าเจอ่ะ
มันสิกินข้าวกินน้ำก่อนดอก
อืม
เผ็ด
ขออนุญาตเด้อ โอ้ย
มาเด้อจ้ะมากินน้ำทิพย์จ้ะหน่อย
โว้
โอ้
ปากฉีก
ร้านก็กินเขาแล้วจ้ะพี่น้องหาเขาให้กินก่อนแล้วมันหิวเขา
อืม
กินมาจ้ะ
อืมอืมอืม
คือยังไป ไปซอยงานมาเนาะ
งานดองผูกแข่งเขายี่สิบบาทนะผูกหลามมากินนะ
อืม พวกนี้ก็ผูกเลยซ้ำนั่นแหละบ่มีเงินอืม
ก้อยเนื้อใส่ตับแบบ
อืมใส่เนี่ย
อืม
ก้อยกว่า
ก้อยหัวพริกเผา
สำบายใจแล้วล่ะมื้อนี้ มีไข่ต้ม
อืม
ห้องท้องแล้วบ่ห้องแล้ว อืม
เปิดที่มา เดี๋ยวเดี๋ยวกินเลยก็ อืม
ก็อำลำล่ะเนาะ
น้ำหนาครับเอาแบบนี้
น่ารักอ่ะ
อืม
มันไปตัดผมมาใหม่ปนเวินอยู่พี่น้อง มันจะยิกพุ่งยิกแก้มนะคุณว่า อืม
อืม
ขอโทษด้วยจ้ะ ฮ้อน
คือบ่พึ่งไว้ อืมเอาเขาได้ไหม
เปิดไฟกับซ้ำพึ่งแล้วเนี่ย เปิดนะหลายทวนทวน
เสียงร้านเหรียญน้ำลูก เสียงร้านเหรียญน้ำหมา
หมาเป็นคนลูกเป็นหมา เนี่ย
กินยาก
ส่วนสด
สดเนี่ย
ไอ้ตุนนี่เรื่องมือหลังอ่ะ
ไข่ตุ๋น
อืม
แกงไข่
ไปไข่มดแดงโอ้ย
อืม
ไข่ขานั้นอืม เรื่องยังก็สะเอาะ
ชะอม
บ่เอไข่เด้อ
อืม
เมนซื้อมันน่ะเอไข่ใส่ไข่มดแดง
อืม
เบิดก่อนอยู่แล้วพ่อ
หมาแล้วพ้น
อืม อ๋อ
อืม
อืม
อืมอื
เว้ย
ม
ฮะ
อืม
เฮ้ย เป็นดีนะแม่
อืม
อืม
หึ
โอ้ แข็งพี่น้อง
อืม
ลองดูไหมนะ ไม่ใช่เนี่ย อืม
ผักแพรว
อืม
ต้องหลอกหอนบ่
ฮ้อน ไม่ว่าเป็นไรอ่ะ
บ่หอนบ่ได้บ่ มันก็เที่ยง เผ็ดกับพริก
ถ้าข่อยบ่กัดใส่ก็ยังยังเผ็ดอยู่ <coughs> งั้นกัดใส่น้ำ
เอาเป็นเผ็ด กับเผ็ดจะแซ่บ
เผ็ดกันตัวพอดีอ่ะ นี่
การกินเผ็ดกว่านี้
อืมแซ่บ เอามันใช้ข้าวเผาใหญ่หรอบ่
หืม อะไรเด้อทำแรกเด้อ
เอาหรอบ่
เห็นไหมอืม
อืม
อืม
โอ้
บับ ตาเรียกๆอืม
อืม
อืม อิ่มหัวจักหม่อง
คำมับ
ว่าหนึ่งเขากันอย่างมันเหมือนกัน
บ่กินเลย อิ่ม
ข้อยก็บ่กิน
อิ่ม
อืมอืมเอามากินแบบ
อิ่มก๋วยเตี๋ยวพี่น้องวัน
อืม
พิเศษเนาะ มาม่าก่อนหนึ่งมันมีสองก่อน
อุ้ย
มื้อนี้กินข้าวไวแข่งกับเวลามื้อนี้
อืม
สิเอารถเข้าศูนย์พี่น้องเช็คระยะเลยต้องกินไว
ขอบ่ายโมงเด้อ
อืม
อยากจะโมงวะ
อันนัดบ่ายโมง
ตอนบ่ายสองเจ็ดหกสิบ
สองชั่วโมงแล้ว
บ่บ่ายสามบ่
สี่โมงไปบ่เกินห้าโมงสิไป
อืม
เขาเจ้าไปเก็บมาใส่บ่
ต้นต้นต้นเนาะ
อืม
เอ้ย
ไอ้หลีต้นบักใหญ่หนึง
บ่เกิดธรรมชาติหรือปลูกนะ
มะกอกบ่
เออธรรมชาติก็มีปลูกก็มี
อืม
ยอดกอกตะกี้แม่งกินโน่นขึ้นนั่นบ่
อืม
อืมมักกินมันเปรี้ยว
มันเป็นบักกอกหยังฮะบักกอกน้ำจ้ะ
มะกอกอืม
บักกอก
มะกอกอันธรรมดา
แต่เจ้าน่ะ
อืม
นั่นแม่นบ่
มันก็งามมันน่าจะเปรี้ยวนะ
แม่นบ่
มะกอกน้ำเหมือน
ต้นเล็กๆต้นเป็นไง
อืมต้นนี้ก็มีนะมะกอกน้ำ
บ่
มันกินได้เบิดซุกอกบ่
บ่ฮู้กันเด้อ
แต่รสชาติอาจจะบ่คือกันเนาะ
อืม
กอกนี่ก็กินได้
เมา
กินบ่ได้อันนั้นมันเจ็บ
มันเจ็บ
โอ้ยเผ็ด
อิ่มอู้
เริ่มเบิ่งบ่เครื่องติบเหรอ
อืม
โอ้จงไว้ให้หมู่กินนำกินหมดก่อนเว้ย
อืมรับผิดชอบเนาะ
ฮะอีหยังอยู่
หาบักดูฮะอืม
<laughs> กลัวหมดแล้ว ลืมละ
อุ้ย อืม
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 อืม ใครมันอยากสิจำบาดด้วย
อืม
ไปดูแบบเผ็ดเผ็ดโอ้
พริก
กิน
อืม
นี่ อะ อืม
มาเบิ่งลุงกิน
โอ้แน่นแล้วล่ะ
หมดแล้วบ่
บ่เบิด เบิดละซ้ำเบิดละไป
แซ่บหมูหอมหอมแซ่บ
ห่วย
ยังออกหัวหรอวะ
บ่
ไม่น่ารักเหรอวะ คือกุมารทองรุ่นใหญ่อะพี่น้อง อิ่มแล้วเนาะ อิ่มแล้วจ้ะพี่น้องสิพากันลาก่อนเด้อจ้า ไว้พอกันคลิปหน้าคือเก่าค่ะ ขอบคุณสำหรับคนที่รับชมนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทิพย์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราสามคนกาลาไปก่อนจ้ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อุ้ย